วันนี้เราก็จะมารีวิวถุงติดกระดาษที่ห่อฝรั่งนะคะ ใช้สำหรับห่อฝรั่งนะคะ ดู ตรงเนี้ยเราก็จ้างมีพนักงานติดให้เรา จะได้สะดวกในการห่อให้เร็วขึ้น ดูตรงนี้นะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ใส่ตรงนี้ แล้วก็เราจะแม็กสี่ด้าน ด้านละสองแม็ก แล้วเรานำไปห่อมันจะง่ายแล้วก็เร็วในการห่อ วันนึงวันนึงเราได้เกือบเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ถุงติดกระดาษ เราไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อแบบถุงหนา เราซื้อหกคูณสิบสี่แล้วก็เอามาตัดเองตัดตัดตรงไหนก็ได้ตามตามความพอใจของเราที่จะตัด ถ้าน้ำมันรั่วออกตรงไหนได้ได้ได้มากยิ่งดี มันจะได้ไม่ร้อน มันจะได้น้ำไม่ขังในถุง ถ้าเกิดน้ำมันขังในถุงปุ๊บ มันจะทำให้ลูกมันร้อน แล้วก็มันจะเน่า เนี่ยดู เราสามารถซื้อถุงบางหกคูณสิบสี่มาอย่างหนา เราเคยห่อแต่ถุงแบบเนี้ย มันก็ถุงฝุ่นแหละ แต่มันถุงหนากว่านี้ กว่านี้ประมาณสองเท่าหรือสามเท่า แต่มันก็ใช้ไม่ได้ผลสำหรับการห่อฝรั่ง มันจะทำให้มันยิ่งร้อนกว่าเดิม มันเหมือนกับว่า มันทำให้ร้อนอบอ้าวอ่ะ มันไม่เย็น ถ้าเกิดเราติดกระดาษข้างใน มันจะทำให้ลูกฝรั่งอ่ะ มันชุ่ม มันชุ่มชื้น แล้วมันจะลูกขาวลูกเนียน ใส กรอบหวาน แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราใช้กระดาษข้างนอก ก็เคยทำมาละ มันจะไม่อยู่ลม แล้วมันจะไม่อยู่ฝน แล้วมันจะไม่อยู่น้ำที่เราลด เพราะว่าแถวนี้สวนเรา ไร่วรรณชาเราไม่ได้ใช้เป็นร่องน้ำเหมือนนครปฐม ไม่ได้ทำเป็นแบบโน้มกิ่ง เราใช้แบบวิธีมัดติดก้านเลย เราจะไม่มัดแต่ลูก ปกติเราไม่สามารถที่จะมัดแบบนั้นได้ เพราะว่าลมกับพายุมันจะเอาลูก เอาลูกกระดาษกับกระดาษเนี่ย มันจะปลิวไปกับลมเลย มันจะไปหมด มันจะไม่อยู่ เนี่ยถุงของเราเป็นแบบนี้นะคะ สามารถซื้อมาทำเองก็ได้ เนี่ย ง่าย จ้าง เราจ้างพนักงานทำร้อยละสามสิบบาท ถ้าเกิดเราไปซื้ออย่างหนาเหมือนที่เขาบอกมาว่าถุงกันรังสี ยู วี กันแสงแดดกันอะไรได้ทุกอย่างอ่ะ มันใช้ไม่ได้ผลแถวนี้มันใช้ไม่ได้ผล แต่ที่อื่นเราไม่รู้ว่าเขาใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่เราเคยใช้แล้ว เราเคยใช้แล้วมันไม่ได้ผล มันได้ มันไม่ได้ผลเลยอ่ะ เราห่อไปสองสามพันลูก มันจะเสียเป็นสองพัน สองพันลูกเงี้ย เราขอแนะนำใช้กระดาษติด ใช้ถุงติดกระดาษแบบนี้นะคะ นี่ก็คือการรีวิวถุงติดกระดาษของไร่วรรณชา